มันมีประชาชนหรือแม้กระทั่งตัวนักวิชาการเนี่ยก็วิเคราะห์กันเยอะแยะถูกไหมฮะว่าหนึ่งการเดินทางไปยังพรรคก้าวไกลเนี่ยนั่นแปลว่าสวที่เคยมั่นใจว่าจะให้อะ
อืม
ไม่รู้เกิดจากอะไรนะในความมั่นใจนี้ไม่รู้ว่าข้างหลังมีอะไรแต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยท่าทีมันไม่เหมือนเดิม
อืม
แปลว่าความไม่มั่นใจเนี่ยเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมต้องเดินทางไปยังพรรคก้าวไกล
อ่ะอืม
เพราะว่าจากตอนแรกที่เรารู้ข่าวกันมาไม่ได้ต้องการเสียงจากก้าวไกลให้มาโหวตให้
อืม
ใช่อันนั้นอืม
เนื่องจากเป็นความกังวลว่ากลัวว่าสวจะไม่ไว้วางใจในแง่ของการเกี้ยเสียซึ่งอันนั้นคือประเด็นที่หนึ่ง
ใช่ ใช่ ครับ
ประเด็นที่สองที่ตามมาเขาก็วิเคราะห์กันว่าการเดินทางไปยังพรรคก้าวไกลของพรรคเพื่อไทยเมื่อวานเนี่ย
อืม
ไม่ใช่เพื่ออะไรเลยทำเพื่อให้ประชาชนเห็นว่าทำ
อืม
อืม
ทำเพื่อให้ประชาชนเห็นว่าฉันทำแล้ว
อืมฉันทำเต็มที่แล้ว
ฉันทำแล้วนะ
แล้วก่อนจะจั่วหัวการเดินทางไปมีพูดนำไว้ก่อนด้วยนะว่าไปขอโทษขอขมาก็ได้
อืม
อือหือ
ยิ่งเป็นการย้ำชัดว่าโอ้โหไม่ได้มีลูกเล่นไม่ได้คือทำทุกวิถีทางจริง
ไม่ ไม่ถือตัวใดทั้งสิ้นทั้งทั้งที่เป็นพรรคที่เก่าแก่กว่า
ใช่
ถูกต้อง
ใช่
เออเป็นรุ่นพี่แต่
เออ
ใช่
ว่าก็รุ่นพี่ที่พร้อมขอโทษขอขมา
ใช่
เออเป็นสัญลักษณ์อีกอันหนึ่งว่าคนที่พร้อมจะทำเพื่อประเทศเนี่ย
ใช่อืม
ก็จะอย่าง
อืม
มันพร้อมทำได้ทุกอย่างจริง
นี้
อืม
แล้วเมื่อเดินทางไปถึงเสร็จเรียบร้อยเนี่ยถ้าเกิดว่าก้าวไกลปฏิเสธดีลนี้
อืม
มันก็สามารถจะยัดเยียดบริบททางสังคมว่า
เราลองแล้วนะ
หูเพื่อไทยทำซะขนาดนี้แล้วก้าวไกลยังไม่ยอมเชียวหรือว่าก้าวไกลแม่งแย่
อืม ใช่
อืม
ใช่ไหมฮะ
ก้าวไกลแม่งดื้อ
เราลองแล้วนะ
ก้าวไกลแม่งดื้อ
ไม่ลดอีโก้เลย
เออคนบางคนก็ตีความว่าทั้งหมดที่ทำเมื่อวานเนี่ยเป็น gesture
อืม
ที่เป็นภาพลักษณ์ให้มันคาบริบททางสังคมไว้เฉยว่ามีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นแล้ว
ใช่
อืม
แต่ว่าอย่างไรก็ดีมันก็ย้อนกลับมาประเด็นเรื่องรัฐบาลเสียงข้างน้อยไม่ตั้งถูกไหม
อืม
อืม
แต่อันนี้เรากำลังพูดถึงการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างมากซึ่งเสียงตอนนี้มันยังไม่ได้
อืม อืม ใช่
ใช่
แล้วเสียงข้างมากเนี่ยที่เกินกึ่งหนึ่งอ่ะมันเอามาจากเสียงใคร
อืม
มันไม่ประชาธิปัตย์มันก็รวมไทยสร้างชาติไม่ก็พลังประชารัฐอยู่ดี
หรือพปชร
อืม
จะโหวตให้หรือไม่โหวตให้เนี่ยมันเกี่ยวข้องอะไรกัน
อืม
อืม
ใช่ไหมฮะ
อืมใช่แล้วก็อีกอย่างเห็นทนายอานนท์ให้สัมภาษณ์แล้วก็คุยกับพี่แยม
ว่า
ว่าไอ้เอ่อ move ที่เดินไปอ่ะ
<laughs>
คือเป็น move เอ่อในลักษณะที่เป็นการสื่อสารไปถึงพรรคอื่น
อืม
ซึ่งถ้าให้ผมตีความจากที่ทนายพูดเนี่ยน่าจะหมายถึงพลังประชารัฐเปล่าวะเหมือนอารมณ์ว่าฉันก็มีตัวเลือกนะ
อืม
เอออารมณ์แบบประมาณว่าอย่าเยอะใช่ไหมเอออย่าเยอะนะคือฉันก็มี
เออ เออ
move นี้ฉันก็ทำอย่างนี้ได้นะอะไรแบบนี้ซึ่งแบบว่าเออมันก็คงจะแล้วแต่ตีความกันนะฮะพอมันมาถึงวินาทีนี้
อ่า
อืม
นะในของวันเนี้ยหลังจากที่ผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายอ่ะ
อือหือ
อืม
คนมันจะไม่ได้มองแบบเดิมไง
ค่ะ
ใช่
คนไม่ได้มองว่าแบบว้าวนี่คือความจริงใจ
ถูกต้อง ใช่
เออ
นี่คือความแบบว่านี่คือความความไม่ปิดบังอ่ะ
ใช่
ความแบบความบริสุทธิ์ใจอะไรอย่างเงี้ยคือกลายเป็นว่าการการออกมาเดินเนี่ยคนตีความไปหมดไปเยอะหลากหลาย
ซึ่งไม่จริง
ใช่อืม
ครับ เออเพราะว่าก็คือความความเชื่อใจอ่ะ
เออ
ความวางใจอ่ะ
ใช่
ที่มีให้กับเพื่อไทยอ่ะ
มันไม่มี
อืม
มันสูญเสียไปเยอะเหมือนกันนะอืมนะครับซึ่งก็อันนี้ก็คงจะโทษใครไม่ได้นะครับ
อืม ใช่